ครับเพื่อนตอนนี้นะครับ เราเจอกระรอกนะครับเพื่อน อยู่บนต้นไม้นี้นะครับ
ยอดครับเพื่อนๆนะครับมาดูลูกติดกระสุนนะครับ นี่ ป้า สวัสดีครับอยู่กับผม TOONKONPA นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมายิงเป้านะครับลูกซองนะครับ อันนี้ก็คือกระสุนนะครับคลิปนี้ก็ จะมาแก้มือนะครับในคลิปก่อนนะครับ เอาลูกเก้ามาแล้วก็ลูกห้าสิบมาด้วยนะครับ จะยิง ส้มโอนะครับและในวันนี้เราอยู่กันในรัฐกะเหรี่ยงนะครับฝั่งประเทศพม่านะครับ ดูครับเพื่อนๆฝนตกน้ำตกนะครับผมอันนี้คือน้ำตก ป่าก็จะอุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ผมยิงลูกซองใส่ลูก เอ่อส้มโอกันนะครับผมโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราจะให้ เพื่อนของเรายิงก่อนนะครับผมนี่ก็คืองัดขึ้นแล้วนะครับจะยิงเป้าข้างหน้านู้นนะครับ มาดูกันเพื่อนๆ เอา เอาสุดยอดครับเพื่อน เราไปดูเป้ากันนะครับ ผมเห็นลางๆในต้นไม้สีขาวๆนู้นนะครับ น่าจะถูกอยู่นะครับผม อันนี้เราไปดูเป้าที่ยิงกันเมื่อตะกี้นะครับ การยิงปืนในป่าในรัฐกะเหรี่ยงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่กันในป่าอยู่แล้วนะครับ โอ้โหทุกคนดูเป้าครับ นู่นนะครับยิงเป้าที่เป็นสีขาวๆกว้างๆนะครับแต่ว่า เขายิงนี่คือขึ้นไปข้างบนนี่ประมาณสัก หนึ่งศอกกว่าเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูผมยิงบ้างนะครับ
ด้วยนะด้านนี้แค่ใกล้ๆ
เอาครับทุกคนตอนนี้ เราจะมาใส่กระสุนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะยิง ลูกห้าสิบก่อนนะครับ นครฟอร์เลย
แล้วสวย
นครแพ้เนี่ย
เออ
อาจจะจุกกูดีเนาะมีจุกกูบางพอต่อเลยจ้ะ เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มยิงกันเลยนะครับ อันนี้ก็ยิงครั้งแรกนะครับกระบอกนี้นะครับไม่รู้ว่ายิง อันนี้ปืนของเพื่อนครับพ่อของเพื่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มยิงกันเลยนะครับ ยอดครับเพื่อนๆนะครับมาดูลูกติดกระสุนครับ นี่ ก็ โอเคเราไปดูเป้ากันนะครับผม
哦，你看嘛，为啥？好吧。
โอ้โหทุกคนเข้าเยอะอยู่นะครับเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ ถ้าเป็น สัตว์ป่านี่ก็คือเก้งกวาง อีเหงอีหานนี่ก็คือเข้าเป้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมายิงลูกเก้านะครับเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบความแรงนะครับโดยการจะใช้ลูกส้มโอสามลูกติดกันนะครับผมโอเคครับผม
อืม
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเรียงลูกส้มโอสามลูกนะครับผม อันนี้จะเป็นลูกเก้านะครับเราจะมาทดลอง แล้วเราจะมายิงนะครับเราจะมาดูความแรงของลูกเก้าสีแดงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ มาครับเพื่อน
เอ้
Abula
ตัวพูดเลยละ
อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ
Abula lega.
นี่นะครับผม
ฮะตัวพูดเลยละ
ประมาณนี้นะครับใกล้ๆเนี่ยนะครับเราจะมาดู เขาเรียกว่าเราจะมาดู
เรียกตัวเลยตัวยังไงบ้างแม่
ความแรงนะครับผมอานุภาพของลูกเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้กันหน่อยครับ
ว่า
เอาเอาไปเอามานี่เรามาอยู่จุดเดิมนะเพื่อน มามามา โอเคอันนี้เราบรรจุกระสุนนะครับ ครับเพื่อนเรามายิงลูกเก้ากันนะครับ
<laughs>
สุดยอดครับเพื่อนดูดิ ครับเราไปดูเป้ากันนะครับผม
แต่อันมาแล้วตัวเยอะ
ผมเกรงว่ามันจะไม่เข้าเป้าสักเม็ดนะครับผม โอ้โหเพื่อน กระสุนไปไหนหมดครับ
อันตรายก็เจ๊
เดี๋ยวเอาตั้งบ้านตัวแล้วเนาะ
งูอะไร
ลูกเก้านี้ไม่โดนสักเม็ดนะครับผม
เลื่อนเลิกกันไป
น่าจะไปกองตัวอยู่ที่ ก้อนหินนะครับ อันนี้ เราไม่เห็นสักเม็ดเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนมา เอามาไม่ออกครับเพื่อน เราต้องใช้ไม้ใส่ลงไปนะครับ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเพื่อนนี่เก้าเมตรนี่คือไม่โดนสักเม็ดนี้อืม
เนี่ยก็เลย เนี่ย
อาจีเลย
อันนี้คือลูกเจ็ดสิบนะครับแม่ลูกเจ็ดเอลูกห้าสิบนี้เข้าเป้าเมื่อกี้เต็มแบบนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมที่ผมจับนะครับผม เคลื่อนจับผมไม่ได้จับจุดเดิมนะครับมันก็เลยอาจจะขึ้นข้างบนหรือว่าลงข้างล่างนะครับ ผมว่าข้างล่างนี้ไม่น่าจะลงนะครับน่าจะขึ้นข้างบนเดี๋ยวเราไปดูที่ก้อนหินกันนะครับผม
นี่แผลบ้ากูเลย
นี่ครับเพื่อน
มวยเพื่อเลย
ขึ้นข้างบนจริงๆด้วยนะครับเราจับผิดผิดนะครับดูครับ อันนี้รอยกระสุนนี่กลุ่มดีมากเลยนะครับเพื่อน อันนี้น่าจะสองเมตรที่นี่ด้วยที่นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับกลุ่มดีมากเลยนะครับ นี่มาดูลูกกระสุนเนี่ยครับตะกั่วเนี่ยครับ โอเคนะชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับผมมาดูเนี่ย นี่นะครับปืนลูกซองนะครับ หักลามนะครับผม สุดยอดครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศพม่านะครับผมย้ำอีกทีนะครับเราอยู่กันในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศพม่านะครับผม สวัสดีครับ